There's nothing left here for the two of us.
เฮ้ย มีต่อ
Put your trust into there.
คำเตือน mod นี้มีดังต่อไปนี้นะ มีธีมสยองขวัญ การลักพาตัว การเสียชีวิต ไฟกระพริบ มีเลือดเล็กน้อย และคำเตือน อ่านคำแนะนำก่อนนะ คลิกเพื่อลบข้อความนี้ จาก cutscene มีข้อบกพร่อง เล่นซ้ำสองครั้งเพื่อประสบการณ์เต็มรูปแบบ โปรดสนุกไปกับมันนะ ขอขออภัยในการอ่านนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือ Sprunki Pyramixed Melophobia Melophobia เนี่ยคือโรคอาการของการกลัวนะ นี่ครับเขาบอกว่าแนวคิดของ Melophobia หมายถึงการมีอยู่ของความหวาดกลัวของดนตรี นั่นคือการเกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลของความตื่นตระหนกในระดับที่สูงมากของความหวาดกลัว ความหวาดกลัวและความปวดร้าวเมื่อสัมผัสกับเพลงหรือทำนองนะครับโอ้แต่ว่านี่คือเคมของเพลง มันดูย้อนแย้งกันนะ เราลองไปดูอันนี้นึงก่อน มันมีอะไรบ้างไอ้มีโน้ตอยู่นิดนึงทุกคน เขาบอกว่าเครื่องหมายเมื่อ X สีแดงนะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เรื่องราวก็จะเปิดเผยขึ้น อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรอะฮะ ให้ใส่ โอเลนฟันบอทกาโน่แล้วก็สกายเหรอ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะอ๋อ น่าจะมีโบนัสในการดู chapter แน่ๆเลย เดี๋ยวขอมาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่าทุกคน ตัวแรกเป็นโอเรนนะ ในโหมดของ อุ้ยดูดิ ทุกคนดูหน้าตาของแต่ละตัวนี่คือตาเบี้ยวนะ แต่ว่าพอผมเมื่อกี้ผมย้ายมารู้สึกว่าจะมีฟันขึ้นมาเปล่า แต่ว่ารอบนี้พอเวลาย้ายขึ้นมาคิ้วเขาจะสูงขึ้นนะ นี่แลบลิ้นได้ส่วนนี้เป็นเหมือนหัวโบลงไปอะน้ำตาไหลเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ไม่มีใบหน้า ส่วนตัวนี้หน้าเปลี่ยนสีนะทุกคนครับ ลองดูโอเลนกันก่อนนะ ใน Melophobia โอ้ เหมือน เสียงเขาออกมาจากปากนะ หน้าเหมือนไม่ใช่โอเรนปกติอะแต่เป็นโอเรนในรูปแบบของ เวอร์ชันที่โดน ศัลยกรรมมาเขาเรียกว่าแปลงมา เหมือนหุ่นยนต์ซะมากกว่าทุกคน ดนตรีก็จะมีห้องเดียวนะครับแต่ต่อไปดีกว่าเป็นเป็นครูเป็นหัวชาบ ครูกนะครูรู้สึกว่ามันอยู่ที่เขา เขามาจากกล่อง เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีเสียงอะไรแป๊บๆนึง อ่าเขาจะมีเสียงหยุดด้วยแล้วหน้าตาเหมือนเขาโดน จุกจิตจมูกมานะ อันนี้เป็นฉาบเหมือนเดิมแต่ก็ โผล่หัวมาจากกล่องทุกคน ดูดิดูความแบบเสียงเขาจะแบบแปลกๆหน่อยนึงนะตัวต่อไปครับวาเลเรียนเฮ้ย ไรอะ ชิคชิค เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเสียงเสียงนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินอะไรแบบนี้มานานละ มันเป็นเป็นเสียง ทำเสียงเองอ่ะทุกคนมันไม่ได้เป็นเสียงจากเครื่องดนตรีอ่ะมันเป็นเสียงจากการทำเสียงจิกจิกะจิกจิกะรีกะจิกจิกจ้าเลดี้ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยทำไมเลดี้เป็นแบบนั้นไปอ่ะ ฮะ what เหมือนเลดี้เอาหัวโขกกระจกซะมากกว่านะทุกคนเหมือนโขกตู้หรือโขกกระจก ฮะเฮ้ย what ขอใส่กระดนตรีได้ไหมอ่ะ วู้ ชะ จุกจะ โจโจ ชาม จิกจะโอ้โหโอ้โห ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยกับเพลงนะโคตรดีทุกคนครับมาต่อไปเป็น Black เฮ้ยส่วนใหญ่แล้ว Black มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อันนี้ไม่ได้กลายร่างใช่ไหมแต่เป็น Black ที่มีฟันออกมาจากปากด้วยนะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่า อันนี้มันคือเป็นเสียงออกมาจาก ปอดลมหายใจหรือเปล่าของแบ็คนะ ยังยังคงแบ็คเหมือนเดิม แต่ว่าในแบ็คเวอร์ชันนี้ก็จะมีฟันที่เห็นได้ชัดเลยเหมือนแปลงร่างมาแล้วแบ็คแปลงร่างมาแล้วเป็นทูเนอร์มั้งครับทุกคนทูเนอร์ที่เอ้ยทูเนอร์ไม่มีหน้า เสียงอะไรอ่ะ ได้ยินไหมเสียงมันเหมือนรถหวอแฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งไหวละ แต่ทูเนอร์ไม่มีหน้านะเป็นหัวลำโพงแทน แล้วก็มีเข็มขัดอันนี้อาจจะไพ่พลาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ทูเนอร์รู้สึกว่าเสียงโคตรหลอนเลยอ่ะ เสียงมันจะเหมือนเสียงรถหวอมาก อย่าวิ่งมาละ วิ่งกลับไปแล้วตัวต่อไปเป็นบรูทนะบรูทเอ้ยโอ้ยทั้งม็อบที่ไม่มีหัวม็อบ เอ้ยเสียงมันออกเป็นเครื่องดนตรีเบสอะ ส่วนใหญ่แล้วเสียงตัวนี้น่าจะออกให้มาเป็นเกลซะมากกว่านะแต่รอบนี้ไม่มีเกลแฮะ เออ บรูทเลยหัวถังม็อบเลยเอาไปแทนแน่ๆเลยผมว่านะทุกคน เสียงก็เสียงโคตรดุ่มอะต่อไปครับเป็นฟันบอทดูดิ อุ้ย ชื่อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่า เสียงมันอยู่ในนี้ปะ นี่ไงนี่มีเสียงของฟันบอทอยู่เห็นปะทุกคนได้ยินไหม อันนี้มีเสียงของฟันบอทอยู่เห็นปะ แล้วก็จะเริ่มใหม่ รู้สึกว่ามีทั้ง ของมึนเมาอ่ะแล้วก็มีแขนออกมาจากหน้านะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเหมือนทีวีมันเสียขายขึ้นสัญญาณไม่เจอครับทุกคนตัวไปอันนี้เป็นตัวโบนัสใน ภาคหนึ่งที่ผมเคยเห็นนะตัวนี้มันจะเป็นตัวโบนัสในภาคหนึ่งที่ผมเคยเห็นนะทุกคน แต่จำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่อตัวอะไรใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เออ รู้สึกว่านี่มันเป็นเป็น ในรูปแบบของ diamond ป่ะ อุ้ย มีตาหลายตาเมื่อกี้เห็นป่ะ เดี๋ยวมันจะโผล่มาในรอบสุดท้ายไหม ตึง อ่ารอบสุดท้ายโผล่มาตัวต่อไปเป็นตัวนาฬิกาทุกคนรู้สึกว่าตัวเนี้ยผมเคยเห็นใน mod mod หนึ่งนะ ซึ่งมันจะเป็นเสียงนาฬิกานะ เจ๋ง ตึงดึงดึง ชุ่ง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  ซาเวอร์เพื่ออะไร ตัวต่อไปเป็นมิสเตอร์ซันทุกคนครับ เสียงโคตร dark คือ ถือว่าทำมาได้ dark นะสำหรับ Melophobia เนี่ย สำหรับโรคกลัวเสียงดนตรีเนี่ย แล้วทำเสียงอย่างนี้มาคือช็อกช็อกตายกันไปข้างเลย แล้วจะเพลงสนุกสนุกก็ยังโอเคนะ นี่คือแบบเสียงโคตร dark อะอย่างหลอน ถ้าเจอโรคสมมุติผมเจอโรคเนี่ยมันสมมุติมันมีโรคนี้จริงๆในโลกถ้าเกิดคนเป็นโรคนี้เอาดีกว่าแค่เดินผ่านห้างก็ไม่ได้แล้วอะมันจะมีทุกๆที่อะผมเดาว่ามันมีเสียงดนตรีทั้งหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนอะอย่างเช่นไปห้างอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบมีเสียงประกาศมาตึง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 นี่ก็เป็นเสียงดนตรีแล้วเนี่ยแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงชีวิตเดียวแล้วเจอโลกเนี้ย อยากรู้มากเลยมีคนแบบเป็นหรือเปล่าแบบมันมันจะ เจ๋ง เสียงเราแบบดำดึกลงเลยเลยแบบลงลึกเข้าไปเลย ตึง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  โคตร dark ทุกคนตัวต่อมาครับสกายนะรู้สึกว่าสกายเนี่ยก็อยู่ในโหมดของ ตัวฮิตเหมือนกันนะตัวที่มันต้องใช้เป็นโบนัสอะ ตึง เหมือนเสียงแบบ ระฆังนะทุกคน ที่แบบ ลงลึกดึมๆไปซะหน่อยฮะเออแต่ละตัวโคตรน่ากลัวมากเลยเอ้ยผมไปกดแล้วตัวนี้ตัวพิเศษนะนี่ตัวนิวเคลียร์ครับทุกคนเนี่ยมีนิวเคลียร์สัญลักษณ์นิวเคลียร์ตรงกลาง เจ๊ยังเจ๋ง ตึ๊ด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 เสียงเหมือนโทรศัพท์เลยนะ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเสียงโทรศัพท์ที่ เสียงเลขเข้าอะ อะไรทำนองนี้มากกว่าแฮะ หรือว่าเป็นเสียงที่น่ารักเริ่มเริ่มเสียงน่ารักขึ้นมาแล้วตัวต่อโอ้โห ทำไมตัวนี้มันเป็นแบบที่ปากกระฉีกกระจายไปเลยอะ โอ้ โคตร dark ตาสองข้างไม่เท่ากันนะรู้สึกว่าสลับกันมั้งอันนี้เป็นตาสีขาวนี่เป็นตาสีดำนะทุกคนครับนี่ข้างในข้างนอกตาเป็นสีขาวนี่เป็นสีดำนะแล้วก็ปากฉีกมีเห็นถึงปอดด้วย แล้วก็จะมีลำแสงผ่านตัวแบบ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 นี้ตลอดเวลานะทุกคน Pinki มั่งฮะ เฮ้ย มีการตวัดของเสียง Pinki เรานี่รู้สึกว่า จะ ตาเสียไปข้างหนึ่งหรือเปล่าเพราะโดนซอสมะเขือเทศเนี่ยขยับได้ข้างเดียวเห็นไหมทุกคน แต่หูตกนะรู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ก็เหมาะอยู่กับสมกับ mod อย่างนี้นะเดอร์เพลเดอร์เพลที่โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมเดอร์เพลดู ฮะ ฮะ What โอ้ยโคตรโหดไอ้เสียงโอ้ยเสียงเสียงคนลุก ว้าวโคตรน่ากลัว จืดดึบจืบจืด อะไรมาแววมาแววมา แววมาแววมาแวว มาแววมาแววมาแวว ชีวินบูยังคงเอกลักษณ์เดิมนะ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะทุกคนแต่ว่ารู้สึก
Let it burn to the ground
ไม่ขยับแพ้รอบนี้จีวินไม่พูดเลยเลย
and let nothing be found.
โอ้
Light the fire, set inferno.
โว้
Embers flying, no one will know.
โอ้เจ๋งอะ รู้สึกว่า
Let it burn to the ground.
จะเป็นคำร้องที่เป็นคำร้องจริงๆนะคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็มันมันเป็นคำร้องที่ไม่ใช่คำร้องแบบมันก็ยังไม่ใช่คำร้องที่ร้องเพลงอะอันนี้ก็คือร้องนี่ก็เป็นคำร้องแบบมีเสียงคนร้องอะส่วนตัวนี้น่าจะน่าเป็นเสียงคนร้องเหมือนกัน เป็นใช่ไหม
And escape from reality.
นี่
Take my hands and follow me.
โอ้โห นี่ส่งมือ
There's nothing left here for the two of us.
มาแล้วตามฉัน มา ไปไหนล่ะ ต่อแปลไม่ได้เลยไปแค่เนี้ย
Just follow my voice and trust me.
แค่ตามเสียงของฉันและเชื่อฉันอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ
And escape from reality.
พยายามแปลนะทุกคนครับ ช่วยมาหน่อยถ้าใครรู้ความหมายก็ลองพิมพ์มาหน่อยนะผมอยากอ่านเหมือนกันต่อมา เอ๊ะ
I can't help it, I can't help, I can't, I can't, I can't help you.
มันมันน่าเป็นอย่าง เงี้ย
I can't, I, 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 I can't help it, I can't help it, I, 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 I can't help it, I can't help
เหมือน จะบอกว่าไม่สามารถช่วยได้เหรอแต่ว่าอันนี้ ก็บอกว่า I can help you นะก็สามารถช่วย
I, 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 I can't help it, I can't help, I can't, I can't,
ฉันก็สามารถช่วย คุณได้นี่ แต่ทำไมอันนี้มันเป็นไม่ สามารถช่วยได้มัน
I can't, I, I, I can't
จะมันมีสองร่างอยู่ในตัวเดียวกันมั้ง
it, I can't help it, I, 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 I can't help it, I can't help,
เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดนะทุกคนตัวเนี้ย ที่
I.
มันจะโดนสิงไปแล้วทุกคนครับเดี๋ยวขอมาดูนิดนึงเราจะต้องเปิดอะไรบ้างอะนีโอเรนฟันบอทกาโน่แล้วก็สกายแล้วก็มีตัวฟันคอมพิวเตอร์ด้วยนะนีโอเรนเอ้ยโยฟันบอทนะขอลองฟังเสียงหน่อยอยากรู้เหมือนกันเออจัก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 ต่อไปสกายครับยังไม่ได้นะขาดตัวหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นติ๊กถูกหรืออะไรเงี้ยมันจะสามารถเล่นได้ใช่ไหมนี่ไงฟังก่อนฟังก่อนเป็นยังไง
There's nothing left here for the two of us. Just follow my voice and trust me.
โคตรได้ เออเออตึงเฮ้ยมา แล้ว
I could take you out of this wasteland, 'cause I'm your friend, I'm not pretend, keep you from your end.
เจ๋ง ชอบ
I wanna help you out here, old buddy, while the lines of true and false gets fuzzy. There's nothing left here for the two of us.
เฮ้ย มีต่อเหรอ
Put your trust into their hands, left you rotting in a no man's land, rusted pipes, dripping dust, finished just before dusk.
ว้า ว
Once the moonlight brightened, they can sense that you're frightened.
มันบอกเรื่องของแต่ละตัวเลยนะทุกคนเห็นป่ะ
No reason to keep fighting. Now that you're here, you cannot
เออ
and escape from reality.
แสดงว่า Pinki เนี่ยโดน ใครสิงอยู่ข้าง หลังแน่ๆเลยทุก
Take my hands and follow me.
คน ทำได้ดีอะทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดีมากเลยตบมืออีกรอบนึงโอ้โห mod ที่เจ๋งนะกลัวของเรื่องการกลัวเพลงนะทุกคนผมขอลองเอาจังหวะที่ปกติปกติหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันผมว่า mod เนี่ยน่าจะผสมกันได้ทุกตัวแหละเจ๋งเจ๋งตึกโชว์โยโยขอเอาเสียงมาหน่อยนะ Developer เป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันอ่ะว้าวยืดยืดหน่อยโช ว
Light the fire, set inferno.
ว้าว
Embers flying, no one will know.
ชอบความชอบอะดนตรีมันยืดดีนะทุกคนมันรู้สึกแบบมันใช่เลยอะมันมีจังหวะที่แบบพอดีพอเป๊ะเลยนะ ก็กับวันนี้ที่ชื่อว่า Sprunki Pyramixed Melophobia ทุกคนคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างทุกคน คิดว่าชอบหรือเปล่า คิดว่าคะแนนกี่เท่าไหร่ทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยทีผมก็อยากรู้เหมือนกันนะแต่ว่า ทำมาได้เป็น incredibox ดีอะคือส่วนใหญ่แล้วมันจะมี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือผมไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นานแล้วคือ Sprunki มันไม่ค่อยมีไง แต่ว่าในรอบนี้มันทำมาให้ มันเป็นโบนัสเสียงที่ สุดยอดครับ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจรนนท์ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามด้วยคลิปนี้เราจะจบกันไปด้วยเพลงที่ เราก็อาจจะชอบด้วยกันนะ ไปไปไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปไปไป